ครับวันนี้มีมีดโบวี่แล้วก็มีดแล่ชุดใหม่นะครับชุดนี้มีอยู่แค่สี่เล่มนะครับผมเป็นมีดแล่หนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็มีดโบวี่ทิ้งผิวไฟอยู่สามเล่มนะครับ ยังราคาเดิมนะครับผม เล่มละ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งนะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็กดอกจิกนะครับนี่เลยครับเหล็กดอกจิก เป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ นี่เล่มที่หนึ่งครับมีดแร่ครับสวยงามมากนะครับความยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับ มีความกว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นิ้วนะครับ สันประมาณ สี่จุดห้า มิลค่อยๆไล่ปลายครับ มีดแล่ต้องบางๆนะครับ บางเบานะครับใช้งานสะดวกสบาย ถ้าหนักๆคมหนาๆนะครับ ฟังชื่อครับมีดแล่มันจะแล่ เข้ายากนะครับนี่ครับคมบางๆนะครับแล่ง่ายนะครับผม ด้ามไม้พยุงนะครับนี่ไม้พยุงสวยงามมากครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับฝังหมุดอยู่ทั้งหมดห้าจุดเท่ากับมีดใหญ่เลยนะครับ มีหมุดทองเหลืองขนาด หนึ่งจุดเก้า มิลสามจุดนะครับแล้วก็หมุดโมเสสหนึ่งนะครับคล้ายๆกับดอกไม้นะครับ สวยนะครับเป็นหมุดใหญ่นะครับ แล้วก็รูร้อยเชือกหนึ่งนะครับ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งนะครับ เหล็กดอกจิกหายากนะครับผม หรือว่าเหล็กกิบล็อกรางรถไฟนะครับตัวนี้เป็นโบวี่ครับ ความยาวมีดเจ็ดนิ้วเหมือนกันครับ ความกว้างอยู่ที่สองนิ้วครับไม่เกิน สองจุดหนึ่ง นะครับ สันประมาณห้ามิลค่อยๆไล่ปลายครับสัญลักษณ์ของโบวี่ก็จะมีคมหลอกอยู่ตรงสันนะครับ นี่คือคมหลอกนะครับนี่สวยงามมากนะครับ ด้ามไม้พยุงดำนะครับแหม ดำดุนะครับสวยงามคือเสน่ห์ของไม้พยุงนะครับถ้าเป็นสีดำเนี่ย มันจะดำเกลี้ยงดำเนียนนะครับแตกต่างจากที่เราพ่นสีนะครับ สวยจริงๆนะครับ ก็ราคาเท่ากันนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่เล่มที่สามโบวี่นะครับ ความยาวเจ็ดนิ้วเหมือนกันนะครับสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็จะออกเป็นโทนดำนะครับ สีดำแล้วจะมีแสดนะครับลายนิดๆนะครับ ออกส้มๆนะครับแม่สวยเหมือนกันนะครับอีกด้านก็จะมีลายแสดเหมือนกันนะครับเนี่ยครับตรงขอบนะครับ นี่ครับ แสดลายส้มนะครับสวยนะครับนี่ครับเป็นจุดสีส้มนิดๆนี่ครับสวยจริงๆนะครับ นี่ครับ เล่มที่สี่ครับ โอ้ตัวนี้ลายนะครับ ลายแดงเป็นคลื่นอย่างกับสมองคนเลยนะครับนะครับ สวยมากนะครับ ความยาวเจ็ดนิ้วเท่ากันครับ นี่ก็จะออกเป็นสีดำๆแต่ว่าจะมีสีแดงเข้มเลื่อมๆเป็นเส้นเป็นเส้นตัดนะครับนี่ครับ ไม่รู้ว่าดูใน กล้องนี้จะเห็นชัดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าจะแสงมันกระทบมันเงาเลยเนาะด้ามมันเงานะครับ ให้ดูกันใกล้ๆนะครับ สวยนะ ส่วนตัวว่าเล่มนี้สวยถูกใจเหมือนกันนะครับ เป็นขนนะครับเป็นขนสัตว์ติดนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเช็ดออกนะครับ นี่ครับ สวยนะครับ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับผม เป็นมีดแร่อยู่หนึ่งเล่มนะครับขัดขาวแล้วก็โบวีสามเล่มทิ้งผิวไฟนะครับสนใจทักทายมาได้ครับสวัสดีครับ